ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่ในช่องเดิมช่องเก่านะคะที่ทุกคนเคยเห็นนะคะ วันนี้จะมาสร้างบ้านนะคะ ครบทุกอย่างค่ะ ก่อนอื่นมาในนี้แล้วนะคะ แล้วก็แบบอุมาแบบอยู่บนน้ำเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็นพื้นที่เลยนะคะ คือแบบพื้นที่ใหญ่มากใคร ใครเห็นว่าพื้นที่นี่ใหญ่คอมเมนต์มาด้วยนะคะ อย่าลืมกดใจให้ด้วยนะคะ บ้านเราก็จะธรรมดาไม่ได้แตกต่างอะไร สอง สาม สามชั้นบนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงกันปะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันตรงกันปะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ยืนตรงนี้อาจึ๊บ เดินไป โอเค ตรงแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค โอเคนะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะทุบตรงนี้ทิ้งนะคะ ถ้าถามว่าทุบทิ้งทำไมตรงนี้ไม่ใช่บ้านนะคะ ข้างบนนู่นนะคะ ก็จะใช้เป็นบล็อกนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะปิ๊ปะปะโป๊ะโป๊ะโอเคนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ บ้านไม้เลยนะ ถ้าถ้าฟ้าผ่าลงมานี่คือไม่เหลือค่ะต้องไปสร้างใหม่ เพราะทุกอย่างเป็นไม้เลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้ามันนานเกินไปก็จะขอสต็อปไว้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็แบบเดี๋ยวเราสร้างเสร็จแล้วนะคะคือแบบ คือแบบสร้างพื้นที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอเค คลิปนี้มีระเบียงบ้านนะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ สองสอง โอเค สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ๊ย ยุง ปึ๊บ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  โอเค ปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงบ้าน ระเบียงบ้านก็ต้องยื่นออกมา ระเบียงบ้านนี่คือแบบสีแสบตามากค่ะ โอเค ฉันเลยเบื่อหน่ายในการพูดในคลิปนี้จังเลย คลิปนี้คือแบบเราพูดน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะคะ มันไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่เลยอะทุกคนมันหาแนวพูดไม่เห็น มันเลยไม่ค่อยอยากพูดนะคะ แล้วคือแบบไม่ค่อยอยากพูดเลยนะคะ คือแบบมันก็อะไรแบบประมาณมานี้นะคะ แล้วก็โป๊ะปีเข้าไปเลยนะคะแบบไม่อยากพูดอะไรมากๆให้เลยนะคะ ไม่อยากพูดอะไรมากขนาดนั้นหรอกนะคะ ไม่อยากพูดมากๆเลยนะคะ ไม่ไม่พูดมากมากเลยค่ะ พูดนิดเดียวเองนะคะ ไม่พูดมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดินลงมานะคะ แล้วก็จะเจอ ต้องมีบันไดค่ะ อุ๊ย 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 หัวเราะอะไร ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเออประตูมาก็จะประตูประมาณมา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 เออแบบตอนนี้คลิปนี้รีบมากค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มาอะไรมาทำไมมาไป ท้อจังเลยนะคะ เอาอันนี้ปะ เป็นพุ่มไม้ ง่ายๆสไตล์บ้านๆจ้า ไม่ต้องอะไรให้มันยากมากมายนะคะ ปึ๊บปึ๊บ บอกเลยนะที่เราพูดว่าสไตล์บ้านๆนี้คือแบบ ไม่ได้มีแค่หญ้าอย่างเดียวนะคะ บ้านทุกหลังต้องมีแสงสว่าง มันจะรู้กันนะนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ บอกแล้วบ้านทุกหลังมีแสงสว่างทั้งนั้น แบบไม่ต้องติดไฟในบ้านปะ หรือว่านี้ยังสว่างไม่พอหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะคะ เข้าไปดูก่อนว่ามันสว่างพอไหม สว่างพอมากค่ะ เยอะจริงๆ แย่ เว็บสองบ้าน ว้าว เป็นวิวที่ไม่สวยเลย ตรงนี้ก็ต้องมีไฟ ปึ๊บ โอเค โอ้ย ทำไมฉันรู้สึกเหนื่อยจังเลย ร้อนด้วยค่ะ ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่แบบร้อนมากๆเลยนะคะ ขอบอกไว้เลยมันร้อนมากๆเลยค่ะประเทศไทยเรา ไทยแลนด์มันร้อนมากค่ะ เอิ่ม เมื่อกี้ได้ยินใครเรียกชื่อเราปะ น่าจะไม่มีหรอกมั้ง ไม่มีหรอก อย่าไปสนใจ เตียงเดียวก็พอแล้วมั้ง สองเตียงแหละ จะตาย วางกระถางไว้ตรงนี้ก็ปึ๊บปึ๊บวางตรงนี้ไว้ แล้วก็วางปึ๊บตรงนี้ไว้นะคะปึ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เฮ้ย ท้อ อุ๊ย อะไรนี่ ช่างเถอะ อันนี้อะไรนี่ ข้างหลังเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่เอา ปึ๊บ ทำไมมันได้แต่ อ๋อ นี่ไง เอาเดียวพอ เมื่อกี้เราจะไปรูปทำไมวะ ดีแล้วมันได้รูปเดิม ง่ายๆ อ่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้รูปจะเยอะหน่อยนะคะ <laughs> ก็ไม่อยากจะนั้นมากเกินไป มันร้อนมากเลยนะคะ เอิ่ม รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง โอเค ปึ๊บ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  ขาดอะไรไปก็ไม่รู้นะ รู้แค่ว่ามันน่าจะขาดแน่นอน ปึ๊บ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  อันนี้คืออะไร เออ เอามา จะมาตั้งทำไมคะที่ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร มันคืออะไรไม่รู้นะคะ อืม ขนาดนี้ก็น่าจะได้ละมั้ง มันยังไม่พอเลย ร้อน ร้อน วันนี้บ่นร้อนทั้งวันนะคะ เปิดทำไมมันเกิดมา นี่ค่ะได้ราชทีวีทำไมมันร้อนแบบนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้สร้างสระว่ายน้ำไปเรียบร้อยนะคะ โอเค เหนื่อยจังเลย เหนื่อยจังเลย ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ บ้านของเรา เสร็จแล้วนะคะซิกแลกถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบาย อุ๊ย อย่าลืมชมบ้านด้วยนะจ๊ะ ตุกขึ้นมานะจ๊ะ บ้านของเรา วิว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  เราต้องลากันไปตรงนี้นะ ไปกันนะ